สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง
สวัสดีครับ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่กับเรา สาม คนนะครับ ผมขวัญละมาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเชลซีครับ
โค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
มาติดตามเรื่องราวของฟุตบอลต่างประเทศนะครับ ทุกท่านก็กลางสัปดาห์นะมีฟุตบอลเตะนะครับ
อืม
ก็หน้าที่ของเราคือการปรีวิวความพร้อมครับของพรีเมียร์ลีกในเกมกลางสัปดาห์ก็มีคู่ที่น่าสนใจในหลาย ๆ คู่เลยนะครับ เป็น
ใช่
บิ๊กแมตช์เนี่ยก็ยกให้เป็นคู่ระหว่างเลสเตอร์ซิตี้กับเชลซีละกัน
ซึ่งจะเตะคืนนี้ด้วย
อ่าเตะคืนนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมีทีมใหญ่ ๆ ทีมอื่นอย่างแมนซิตี้แมนยูลิเวอร์พูลลงสนามด้วย ซึ่งเราก็จะฟันธงสกอร์กันให้ครบถ้วนเลย
แล้วเวลาปรีวิวอ่ะมันใช้เวลานาน
อืม ครับ
เวลาพูดเนี่ยบางทีมันกระหายน้ำ
อืม
ทำไงดี
นี่ครับ ขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างด้วยนะครับ มากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬา บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนของรายการนั่นเอง
ครับ
นะครับอ่ะไปดูโปรแกรมกันครับ หลายคนนี่สับสนไม่รู้ว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> นะโอ้โหเพราะว่าเตะกันถี่เหลือเกิน เดี๋ยวสุดสัปดาห์เดี๋ยวกลางสัปดาห์นะครับ ก็วันอังคารที่ สิบเก้า มกราคมครับ เริ่มเวลาตีหนึ่งนะครับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแล้วก็เลสเตอร์ซิตี้กับเชลซีเนี่ยเวลาตีสามสิบห้านาที
ครับ
วันพุธที่ ยี่สิบ มกราคมครับ เวลาตีหนึ่งแมนซิตี้กับแอสตันวิลล่าแล้วก็ตีสามสิบห้าฟูลแลมเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม
ส่วนวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมครับ เวลาตีสามลิเวอร์พูลจะเจอกับเบิร์นลีย์ครับ
ครับส่วนในกลุ่ม Big Six เนี่ยอีกสองทีมอย่างอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์สัปดาห์นี้คือเตะทีคือบอลถ้วย
อ๋อ
ช่วงเสาร์อาทิตย์เลย
นี่แหละครับ มันคือสร้างความสับสนให้กับแฟนๆว่าเอ้ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวบอลลีก เดี๋ยวบอลถ้วย งงไปหมด
เออ นะครับไปเริ่มกันที่คู่ที่เตะคืนนี้ก่อนเลยครับตีสามสิบห้าเลสเตอร์ซิตี้เปิด King Power Stadium เจอกับเชลซีนะครับความพร้อมฝั่งเลสเตอร์อันดับสามนะครับถ้าชนะเกมนี้จะขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวครับแบบแข่งมากกว่าฟอร์มการเล่นพวกเขาเนี่ยไม่แพ้ใครมาหกเกมทุกรายการเลยนะครับสภาพทีมน่าจะได้เจมี่วาร์ดี้ดาวยิงตัวเก่งฟิตทันเกมนี้หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บสะโพกเล็กน้อยส่วนคนที่พลาดแน่ๆก็คือเดนิสปราดครับที่ยังเจ็บต้นขานอมปาริสเมนดี้เนี่ยต้องรอเช็คร่างกายอีกครั้งแต่โอกาสลงสนามยากมากนะครับฝั่งเชลซีครับช่วงนี้อากาศเจ็ดองศา
อืม อืม ทำไมครับ
อยู่อันดับเจ็ดนะฮะเพิ่งเฉือนฟูแล่มที่เหลือสิบคนมาหนึ่งต่อศูนย์นับเป็นการชนะในลีกนัดแรกในรอบสี่นัดหลังสุดเลยสภาพทีมครับแฟรงค์แลมพาร์ดบอกว่าอันเดรียสคริสเตนเซนหายเจ็บแล้วแต่ข่าวร้ายคือคนนี้ครับเอ็นโกโลกองเต้
อืม อืม โอ
พ้น้โทษแบนแล้วแต่ ยังมีอาการบาดเจ็บแฮมสตริงอีกเล็กน้อยทำให้เกมนี้ยังไม่พร้อมนะฮะ เกร็ดน่าสนใจครับเลสเตอร์ไม่แพ้เชลซีในบอลลีก ห้า นัดหลังสุดนะครับ หนักไปทางเสมอด้วยเพราะว่าเสมอไปถึง สี่ แต่ถ้านับการแข่งขัน แปด นัดหลังสุดที่ King Power Stadium เชลซีแพ้แค่นัดเดียวที่เหลือชนะ ห้า นะครับ แล้วก็เสมอ สอง เชลซีผลงานกลางสัปดาห์ไม่ค่อยดีครับ ถ้าเตะวันอังคารพุธหรือว่าพฤหัสบดี แพ้มาแล้ว
อืม
สอง นัดติดต่อกัน <laughs> เรียกว่าซวยกลางสัปดาห์นะฮะ
ครับ
ไปดูรายชื่อที่คาดจาก WhoScored หน่อยครับ ฝั่งเลสเตอร์น่าจะมาในแผน สาม สี่ หนึ่ง สอง ครับ มีแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นผู้รักษาประตู แบ็กทรีมีคากาโซยุนชู จอห์นนี่อีแวนส์ แล้วก็โฟฟาน่ากองกลางครับ มียูริเตเลมันส์กับวิลฟริดเอนดีดีแล้วก็วิงแบ็กเป็นเจมส์จัสตินกับทิโมธีกัสตาน กลางรุกเป็นเจมส์แมดิสัน แล้วก็คู่กองหน้าเป็นเจมี่วาร์ดี้กับฮาวิบานส์นะครับ ฝั่งเชลซีครับ สี่ สาม สาม ครับ WhoScored คาดว่าเป็นเมนดี้ รีสเจมส์ ลูดิเกอร์ ซิลวา ชิลเวล กองกลางมีจอร์จินโย เมสันเมาส์ มาเตโอ โควาซิต แล้วก็ สาม ตัวรุก ซีเยก ชิรู คริสเตียน พูลิสิตครับ
อืมต้องถามปีเตอร์โบ๊ทก่อนว่าคิดว่าการไม่มีกองเต้นี่ส่งผลขนาดไหน
ว่ามันส่งผลอยู่แล้วครับ เพราะว่าเอ็นโกโลกองเต้เป็นกองกลางตัวรับธรรมชาติคนเดียวของเชลซี
อืม
อืม
แล้วเวลาที่กองเต้เจ็บเนี่ย ถ้าเป็นปีก่อนน่ะแลมพาร์ดชอบเปลี่ยนแผนไปเล่นหลังสามเลย
อืม
คือเติมเซนเตอร์เข้าไป แต่ปีนี้ผมลองสังเกตนัดไหนที่กองเต้ลงไม่ได้แลมพาร์ดก็ยัง สี่ สาม สาม อยู่
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ลงเล่นก็คงไม่จอร์จินโญ่ก็บิลลี่กิลมอร์
อืม
ครับ
ซึ่งสองคนนี้เป็นตัวรับประเภทออกบอลดี แต่ว่าไม่ใช่คนที่จะไปเบรกเกมคู่ต่อสู้
อื
ดังนั้นในเรื่องของเกมรับมันจะมีปัญหาแน่นอนครับ
ม คือไม่มีกองเต้เนี่ยเอ่อแนวรับหรือว่าคู่เซนเตอร์ต้องมีสมาธิมากกว่าเดิม
ใช่
นะคือว่าคุณจะไม่มีคนที่คอยเก็บกวาดหรือว่าคอยสกรีนให้คุณแล้วนะ
อืม
ถูกต้อง
พอแนวรุกหลุดไปเนี่ยคุณต้องรับมือด้วยแนวรับที่มีอยู่
อืม
ดังนั้นผมมองว่าจุดนี้คือจุดที่สำคัญที่สุดแล้วโอ้โหคือ สิ่งที่เป็นกังวลอีกหนึ่งจุดคือ รูดิเกอร์กับเตียโกซิวาเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะตามความเร็วของเจมี่วาร์ดี้ทันหรือเปล่า
คือสื่อเขาคาดมาเป็นรูดิเกอร์ แล้วก็นัดเจอฟูลแลมก็เป็นรูดิเกอร์ลงสนาม แต่ว่าโดยส่วนตัวผมยังชอบคูซูม่ามากกว่านะครับแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
ซูม่าเป็นทีเด็ดเรื่องของ set play ด้วยไง
อืม
ครับคือต้องระวังเจมี่วาร์ดี้ให้ดีเพราะว่าในหลายๆนัดเนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขาคอยปั่นป่วนคอยทะลุช่องใช้ speed ใช้ความเร็วแล้วแนวรุกของเลสเตอร์เนี่ย
อืม
ตอนนี้ฟอร์มกำลังโอ้โหเข้าที่เข้าทางมากนะครับ
ฟอร์มดีมากครับ
เกมนี้ผมคิดว่า เลสเตอร์มีโอกาสเฉือนเชลซีได้
อืม
อืม
นะผมให้สักสกอร์ สองหนึ่ง
ครับ
ครับ ผมเองก็มองว่าเกมนี้ค่อนข้างสูสีนะ จริงๆ ถ้าเป็นเชลซีถ้ามาในเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ที่ช่วงต้นซีซั่นที่ฟอร์ม
อืม
top ๆเนี่ย
อืม
ผมมองว่ามีโอกาสบุกเก็บสามแต้มเลย แต่ช่วงนี้ผมว่าความมั่นใจแนวรุก หายไปเยอะพอสมควร
หายไป
บวกกับเลสเตอร์ ส่วนทางกันเลสเตอร์กำลังฟอร์มขึ้น ผมก็เลยรู้สึกว่ามันสวนทางยากมากๆ แต่ก็รู้สึกว่ามันจะมีความแปลกๆ เชลซีอาจจะไม่แพ้ก็ได้ไง
อืม
ผมเลยให้กลางๆไว้ก่อนว่าอาจจะเสมอนะ เสมอแบบมีสกอร์สัก หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งหรือว่า สองสองแถวนี้
อืม
อืม
ผมเวลาฟันธงเนี่ยผมต้องฟันธงแบบแยกร่างนะ ในมุมของฝั่งอินฟลูเอนเซอร์เชลซีเราต้องเชื่อมั่นทีมใช่ไหมครับมันจะมีมุมแบบเข้าข้างทีมตัวเองนิดนึง
<laughs> อืมอืม
แต่ว่า
ก็เป็นเรื่องปกติ
แต่ว่าอ่ะอันนี้เป็นสื่อกลางนะช่องทางกลางที่พื้นที่สาธารณะนะครับผมเอาแบบเป็นกลางจริงๆแล้วกัน
อืม
แล้วก็ความรู้สึกของผม ผมว่าเกมเนี้ย เหนื่อยครับ เชลซีเหนื่อยครับ ด้วยฟอร์มการเล่นด้วยสภาพทีมที่ คือถ้าเกิดอยู่กันครบ ผมยังรู้สึกว่าตัวนักเตะเชลซีดีกว่าเลสเตอร์นะ
อืมอืม
แต่อันนี้เชลซีก็ขาดไปหลายคนเหมือนกัน ผมว่ามีโอกาสออกเสมอสูงนะครับ และเป็นเสมอในแบบที่เกือบแพ้ด้วยอ่ะ
อืม
อาจจะเป็นเลสเตอร์นำก่อนแล้วก็มาไล่ตามตีเจ้าช่วงท้ายเกมแบบนี้คิดว่าเสมอสักหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วกัน
เหนื่อยเลยอ่ะ อืม อ่าโอเคก็เป็นจริงๆเป็นอีกหนึ่งคู่ที่บอลสามหน้า
ครับ
ครับ
นะชนะแพ้เสมอออกได้หมดเลย
อืม
แต่ผมบอกให้นะครับว่าไปอ่านความเห็นกูรูมาทั้ง
อืม
สกายสปอร์ต ฮูสกอร์
อืม
สปอร์ตโมสควอก้าสี่เจ้าให้เลสเตอร์ชนะหมดนะครับ
อืม ส่วนใหญ่ใช่ไหม
ให้หมดเลยครับ
เออนะครับทีเนี้ยก็ต้องรอดูว่าเชลซีจะสามารถหักปากกาเซียนได้หรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดใครมาดูปรีวิวคู่อื่นย้อนหลังก็น่าจะทราบผลคู่นี้กันไปแล้ว
เออ
เพราะคู่นี้เตะเร็วสุดเลย
นะครับอ่ะติดตามดู นะอ่ะคู่ต่อไปครับไปดูแมนซิตี้ที่โอ้โหฟอร์มกำลังดุมากตอนนี้
อืม ใช่ครับ อ่ะ แมนซิตี้นะครับ ตอนนี้เป็นอันดับสองนะครับ หรือว่าอยู่รองจ่าฝูงนั่นเองนะครับ ฟอร์มโหดจัดๆ ชนะรวดทุกรายการ แปด นัด
อืม
แล้วก็ถ้านับทุกรายการเอาแบบว่าไม่แพ้ใครเลยนะ สิบห้า
ครับ
นัดเข้าไปแล้วนะครับ
โอ้โห
สภาพทีมของกุนซือเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยยังต้องรอเช็คสภาพความฟิตของลาปอก่อน นะ เช็คมาหลายนัดแล้ว แต่นัดนี้ไม่รู้ว่าจะพอมีชื่อกลับมาเป็นตัวเลือกได้ไหม รอลุ้นกันอีกอีกทีหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกับนาธานอาเก้คนนี้ก็ยังมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อเซคิโอ อาเกโรเนี่ยอาจจะยังต้องกักตัวต่อนะครับ ยังไม่น่าที่จะฟิตทัน ข่าวดีเล็กๆก็คือคนที่หายเจ็บกลับมานัดนี้น่าจะเป็นเอริกกาเซียนะครับ อาจจะกลับมามีชื่อเป็น อยู่ในมานั่งสำรองได้ เป็นข่าวดีของแมนซิตี้ ส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยคนที่เห็นในภาพนะครับ ก็คือลอสบัคลีย์ก่อนหน้านี้มีอาการบาดเจ็บแต่ว่า
อืม
ก็คาดว่านัดนี้น่าจะกลับมาได้ ดังนั้นถือว่าจะกลับมาเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมได้เหมือนกันนะ
อืม
ดังนั้นแอสตันวิลล่าเนี่ยถ้ามาดูฟอร์มกันบ้าง อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด เจอกับปัญหาโควิดเล่นงานจนเกมเลื่อนมา สอง นัดแล้วอ่ะ จริงๆ ถ้าจะนับเกม เอฟ เอ คัพที่ส่งส่งดาวรุ่ง ยู ยี่สิบสาม ยูสิบเก้า
ครับ
อะไรลงยกชุดที่เจอกับลิเวอร์พูลเท่ากับว่า
อืมอืม
สาม นัดแล้วที่ทีมชุดใหญ่ลงเล่นไม่ได้ แต่นัดเนี้ย ไม่มีการเลื่อนแสดงว่าน่าจะพร้อมแล้วล่ะ
อืม
พร้อมลงเล่นแล้วล่ะนะครับ สองนัดในพรีเมียร์ลีกก่อนหน้านี้ก็คือแอสตันวิลล่าแพ้มา อ่าแพ้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัด
อืม
ก็ถือว่าฟอร์มแผ่วไปเล็กน้อยเหมือนกัน
อืม
นะครับมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมเนี่ย ของแมนซิตี้โอ้โหช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าเดาแนวรุกยากนะ
อืม
แมนซิตี้ใช้สลับวนเวียนไปมาเลยนะครับแต่ สี่ สาม สามเนี่ยยืนพื้นแน่นอนอยู่แล้วนะครับเอเดอร์ซอนโมราเอสเฝ้าเสานะครับชัวกาเซโลแบ็กซ้ายวอลเกอร์แบ็กขวา
อืม ครับ
คู่เซนเตอร์เนี่ยต้องคู่มหาเทพนี่เลยครับ
อืม
ดีอาร์ตจอห์นสโตน
โอ้ คือลงล็อกมาก
แข็งแกร่งแทบ
นะช่วงนี้
แทบจะไม่เสียประตูสิบเกมหลังสุดทุกรายการคู่นี้ลงด้วยกันเสียลูกเดียว
โอ้โ
โอ้โห
คืออันนี้เถื่อนจัดๆเลยครับแล้วก็อิลคายกุนโดกันโรดิโรดี้แล้วก็เดอร์บอยอยู่ครบนะครับแนวรุกเนี่ยสเตอร์ลิงโฟเดนแล้วก็มาเลสคือนัดนี้อาจจะใช้เป็นโฟเดนยืนเป็น
ห
false nine
พัก
อืม
นะครับ
เชซุส
นัดที่แล้วเนี่ยใช้เชซุสคือเป๊ปเนี่ยโอ้โหมีแผนหลากหลายมากนะครับเปลี่ยนไปเรื่อยเลยนะครับส่วนแอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับ
อืมกี่คนแล้วก็ไม่รู้ <laughs>
สี่ สอง สาม หนึ่ง นะอย่างที่บอกว่าได้บาร์คลีย์กลับมาบาร์คลีย์น่าจะยืนข้างหลังวัตสกินปั้นเกมนะครับโดยมี กาซี่นะครับเอลกาซี่ด้านขวาแล้วก็แจ็คกิริชด้านซ้ายจอห์นแม็กกินกับลุยส์นะครับยืนเป็นคู่กลางอันนี้ก็น่าจะเป็นตัวทีเด็ดของฝั่งวิลล่านะครับ
อื ม
สถิติที่น่าสนใจเล็กน้อยในการแมนซิตี้เนี่ย ชนะ สิบสี่ จาก สิบห้า นัดหลังสุดที่เล่นในบ้านเจอกับแอสตันวิลล่านะ
อืม
เวลาเปิดรังเอติฮัดเนี่ยก็คือแทบจะชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นเลย
อืม
นะครับ แต่ว่าตัวทีเด็ดของทางฝั่งแจ็คกิริชเนี่ยก็คือ อ่าของแอสตันวิลล่าก็คือแจ็คกิริช
อืม
ปีนี้นี่มีส่วนร่วม ห้า ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์ไปแล้วนะ
อืม
เรียกได้ว่าเป็นสถิติที่แบบเป็นนักบอลที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดของวิลล่าหลังผ่านจำนวนนัด สิบห้า นัดเนี่ย มากที่สุดตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าสาม เลย
Goal involvement
ดังนั้นถ้าจะหวังถึงใครจะเป็น key man คนหนึ่งก็ต้องที่กิริช
อืม
นะ
อืม
อืม
คือเกมคู่นี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเอ่อถ้าเรียงลำดับเวลาเตะเนี่ยคือแมนซิตี้จะทราบผลคู่ระหว่างเลสเตอร์กับเชลซี
ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งมันจะมีผลต่ออันดับตารางคะแนน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลสเตอร์ เก็บแต้มกับเชลซีได้เนี่ยพวกเขาจะขยับขึ้นไปแซงหน้าแมนซิตี้แต่แข่งมากกว่า
อ่า
นะแต่แข่งมากกว่าสองนัดนะครับซึ่งถ้าเกิดแมนซิตี้ชนะได้เนี่ยพวกเขามีโอกาสแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเลยนะ
ครับ
แต่แต่ปัญหาสำคัญคือ ใช่ใช่จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแป๊บนึงก่อนเหมือนกัน
เออแป๊บหนึ่งก่อนแล้วแมนยูจะเตะต่อไง
แป๊บนึงก่อน
เพราะเดี๋ยวแมนยูเตะต่อในอีกสิบห้านาทีให้หลังหลังจากบอลจบ
ถูกต้องแต่สิ่งสำคัญคือแมนซิตี้เนี่ยต้องพยายามเก็บสามคะแนนสำคัญเอาไว้ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีเกมที่เหลืออยู่ในมือตัวเองอีกหนึ่งนัด
เออ อืม
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าเขาเก็บนัดตกค้างได้เขามีโอกาสที่จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงอย่างถาวรเลย
ครับ
ดังนั้นทุกแต้มมีความสำคัญหมดในขณะที่ฝั่งของแอสตันวิลล่า คืออาจจะได้ตัวหลักกลับมาในเกมนี้ก็จริงแต่ผมมองไปจุดหนึ่งนะผมมองจุดที่ว่า
อืม
เขาหายไปสามเกมใช่ไหมที่ตัวหลักๆเขาไม่ได้ลงเล่น
อ่า อืม
อืม
คือคุณอย่ามองว่าระยะเวลาในการไม่ได้ลงเตะเนี่ยหลายคนบอกว่าเฮ้ยก็มีเวลาพักนี่เนี่ยประมาณสองสัปดาห์เต็มๆได้พักเลยแต่ผมมองต่างเพราะว่าการที่ไม่ได้เล่นเลยเนี่ยมันขาดความเข้มข้นหรือว่าขาดความต่อเนื่องนะดัง
จังหวะ
ใช่ครับ
นั้นแล้วมันมาเจอกับแมนซิตี้ที่เขาเล่นมาตลอดอ่ะ
คือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแต่ซิตี้เล่นตลอดอย่างเงี้ย
เออมันไม่เหนื่อยหรอ
แล้ว ไม่เหนื่อยหรอแต่ผมมองว่าไอ้เหนื่อยมันก็เหนื่อยแต่ผมว่าซิตี้เขาก็
เออ
rotation ได้ดีอ่ะ
ใช่นี่คือความแตกต่างดังนั้นแอสตันวิลล่าผมผมก็มองว่าก็ยังก็ยังเป็นรองแมนซิตี้อยู่
อ่ะเท่าไหร่ดี
สองศูนย์นะไม่ไม่เยอะ
อืม ผมว่าวันนี้ซิตี้จัดเต็มครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้บอลถ้วยครับเอฟ
อืม
เอ ครับเจอกับเชลซีแฮม ซึ่งเดี๋ยวค่อยไปพักตัวจริงนัดนั้นก็ได้
นัดนั้นก็ได้
จริง
นัดเนี้ยโอ้โหผมว่าจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ คือผมเห็นพวกสื่ออ่าสื่อท้องถิ่นของแมนเชสเตอร์บอกว่ามีโอกาสพักเดอบรอยน์เหมือนกันนะ เพราะว่ากำศึกหนักมานาน
อืม
แต่ผมว่าถ้ามันมี เอฟ เอ ครับรออยู่แล้วเกมนี้สามแต้มสำคัญกว่าเนี่ย
อ่าอ่า อ่า
โอ้ยังไงก็ต้องเขียนลงอ่ะ เล่น
อ่า
อืม
ไปก่อน เจอกับวิลล่าตัวรุกอาจจะดูน่ากลัวแต่เหมือนที่ขวัญบอกผมเห็นด้วยว่าจังหวะการเล่นมันขาดไป
อืม
ผมว่าเรื่องความเข้าขาอะไรต่างๆ ไม่ง่ายครับ ผมว่าแมนซิตี้ถล่มครับ แต่คงจะไม่ถึงสี่ลูกเท่านั้นก่อน
อืม
ลดมันลูกหนึ่ง
อืม
ผมให้ สามศูนย์ แล้วกัน
เออใกล้เคียง
อืม
อืม
จริงๆวิลล่าเป็นทีมที่เขาเรียกว่า เล่นเกมเล่นเกมเหนียวแน่นแล้วมีการสวนกลับที่เฉียบคมทีมหนึ่งของลีกเลยนะในในปีนี้ผมว่าวิลล่าพัฒนาขึ้นก็จริงแต่อย่างที่ขวัญที่โบ๊ทบอกเลยจังหวะเกมผมว่าเขาหายไปเยอะ
อืม
แล้วบวกกับแมนซิตี้ตอนนี้ที่ อารมณ์แบบว่าถ้าเป็นเรือเรือเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยก็คือ
อืม
เหยียบเต็มที่แล้วอ่ะ <laughs> แบบคันลงคันเร่งไปแล้วอ่ะคือ
รอบ
เออ
ผมว่า
ขึ้นสุดแล้วด้วย
อะไรก็หยุดยากสถิติก็บอกว่าถ้าเล่นในเอติฮัดชนะ สิบสี่ จาก สิบห้าที่เจอกัน
อืมโหดมาก
มัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ชนะดังนั้น ต่อให้ซิตี้มีหลายนัดนะซีซั่นนี้ชนะแค่ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ แต่ผมผมว่าเป๊ปมองแค่ว่านั่นก็คือสามแต้ม
อืม
เก็บแต้มไปเรื่อยๆ
อืม
อาจจะชนะไม่ขาดแต่ผมมองว่าชนะแน่ๆผมให้สัก สองศูนย์ คือแบบไม่ขาดขนาดว่าเละเทะขนาดนั้น
อืม
ครับ
นะครับอ่ะคู่ต่อมานะครับก็จะต่อจากเกมคู่นี้เลยแล้วก็มีผลเกี่ยวกับอันดับจ่าฝูง
อืม และสภาพจิตใจ
แล้วก็เรื่องของความพร้อมนะแรงจูงใจแรงกระตุ้นต่างๆนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะบุกไปเจอกับฟูแล่มนะเกมนี้เอาที่สภาพความพร้อมของทีมเยือนอย่างฝั่งแมนยูก่อนนะครับต้องบอกว่า
ครับ
ถ้าแมนซิตี้ชนะได้ก็จะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงชั่วคราว
อืม
อืม
นะล่าสุดเนี่ยในเกมแดงเดือดก็ถือว่าทำได้ดีครับไปแบ่งแต้มกับลิเวอร์พูลถึงถิ่นแอนฟิลด์เลย
ครับ
ครับ
ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สิบสองเกมหลังสุดเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับชนะเก้าเสมอสาม
อันนี้ในลีกนะอืม
อ่าเฉพาะในเกมลีกนัดนี้ก็น่าจะยังพลาดนะครับไม่สามารถใช้งานเบดอนวิลเลียมส์โรโฮพวกนี้ยังเจ็บก็เป็นหน้าเดิมๆแต่ว่าที่เหลือเนี่ยขุมกำลังถือว่าพร้อมสมบูรณ์
อืม สองคนที่เจ็บแล้วไม่พร้อมก็คือวิลเลียมกับโลโฮผมว่าก็เป็นสำรองอ่ะ
อืม ใช่ก็เป็นตัวสำรอง
ไม่ได้กระทบอะไรมาก
นะครับฝั่งของฟูลแลมครับเจ้าบ้านอยู่ในโซนตกชั้นอันดับสิบแปดนะครับนัดล่าสุดนี่เกือบจะยันเชลซีอยู่
อืม
นะแต่ว่าก็แพ้ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับทำให้ในลีกเนี่ยไม่ชนะใครมาเจ็ดนัดติดต่อแล้วเสมอไปห้าแพ้ไปสองสภาพทีมครับกุนซือสกอตต์ปาร์เกอร์นะเกมนี้ก็ไม่มีแอนโทนีโรบินสันนะครับที่โดนใบแดงจากนัดล่าสุด
โอ้โหเข้าบอลอย่างโหด <laughs> อืม
เออแล้วก็ติดโทษแบนไปนะส่วนหลายๆคนครับเลมีน่านะเครนี่แล้วก็มีอเล็กซานดามิโตวิชเนี่ยต้องรอเช็คความฟิตด้วยนะครับไปดู line up กันหน่อย ของฝั่งทีมเยือนก่อนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็น่าจะเป็นเซตที่ลงตัวที่สุดนะในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ว่าของวูสกอร์เนี่ยเขามีการพัก บรูโน่แฟร์นันส์แล้วส่งเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบก
อืม
ลงสนามแทน
อืมอืมอืม
นะครับในสี่ แนวรุกเนี่ยร่วมกับมาต้าเอดินสันคาวานี่แล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดมิดฟิลด์คู่กลางเนี่ยเป็นมาติชกับบ็อกบานะครับแล้วก็แนวรับมีวันบิสซาก้าเอริกไบยี่แฮร์รี่แม็กควายอเล็กเตลิสแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นดาบิดเดเคอา
ครับ
อืม
นะส่วนฝั่งของฟูลแลมอย่างที่บอกไปครับพวกตัวหลักๆนะครับเตเต นะมีพอเลโลนะครับลุกแมนพวกนี้ที่เป็นตัวความหวังของพวกเขา
แล้วก็ผู้รักษาประตูอัลฟองเซ่
ใช่ครับ
อาเรโอลา
เหนียวหนึบนะ
ก็เหนียวเหมือนกันนะเกมกับเชลซีเป็นไงเซฟไปกี่ลูก
ก็มีเซฟเยอะอยู่แต่ก็พลาดด้วยครับ
อืม อืม
เออนะครับเฮ้ยแต่ว่าจุดที่น่าสนใจคือจะพักพักบรูโน่เหรอ
คือสัปดาห์นี้แมนยูมีฟุตบอลถ้วยก็คือศึกแดงเดือด
อืม ซ้ำอีกรอบหนึ่ง
rematch กันแต่ว่าเปลี่ยนไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ด
อืม
คือก็ต้องถามใจโอเล่กุนนาร์โซลชาแล้วล่ะว่าคุณจะให้น้ำหนักแมตช์ไหนมากกว่าแต่โดยส่วนตัวผมยังรู้สึกว่า
อืม
อันไหนหนักกว่า
ผมว่า
พรีเมียร์ลีกไหม
พรีเมียร์ลีกควรต้องเน้นมากกว่านิดนึง
คือ ผมว่าฟุตบอล เอฟ เอ คัพอะแต่ละปีมันก็มีให้เล่นอย่างเงี้ยตลอดอะมันก็ได้ลุ้นตลอดแต่พรีเมียร์ลีกแมนยูห่างหายไปนานนะ
อืมอืม
เป็นผมผมก็เน้นในลีกเหมือนที่เบลโบ๊ทบอกนะ
อืม
อย่างคาวานี่อย่างมาต้าเนี่ย ผมว่าเก็บไปลงบอลถ้วยดีกว่า
อ่า
อืม
นัดนี้ผมว่ามันต้องอัดพวกบรูโน่ ลงมา มาร์คซิยาวถึงแม้ว่านัดล่าสุดจะโดนวิจารณ์บ้าง แต่ผมว่าเรื่องของความเร็วของเขาถ้าเกิด combo กับมาคัสแรชฟอร์ดกับบรูโน่ที่เป็นตัวส่งบอลผมว่ามันก็ยังมีประโยชน์นะ
จริง
ยังคิดว่าแมนยูน่าจะใช้ชุดใหญ่ไว้ก่อน แล้วเกมแดงเดือดค่อย rotation
อืม อ่ะ ทีนี้ผมเสริมสถิติเล็กน้อยแล้วกัน การเจอกันในพรีเมียร์ลีกระหว่างฟูลแลมกับกับแมนยูไนเต็ดเนี่ย แมนยูไม่ชนะ สิบสอง เออขออภัย ฟูลแลมไม่ชนะแมนยู สิบสอง นัดเลย
อุ้ย
อืม
คือยังไม่เคยชนะแมนยูได้ในพรีเมียร์ลีกเลย อันเนี้ยกำลังลุ้นอยู่ว่าฟูลแลมจะทำได้นัดแรกไหมที่สิ่งที่ฟูลแลมลุ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าฟูลแลมเองฟอร์มในบ้านฝืดจัดๆไม่ยิงมา
อืม
สาม นัดแล้วเวลาเล่นในบ้าน
โอ้
เออ อันนี้อาจจะไม่ยิงเป็นนัดที่ สี่ ด้วย แล้วก็จะเป็นสถิติใหม่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าหกเก้า เลยนะ ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยลุ้นครับว่าจะสามารถเป็นแมนยูคนแรกต่อจากเวลูนี่ไหมที่ยิงประตูในลอนดอนได้
อืม
สาม นัดติด
อื
เวลามาลอนดอน
อืม
ม
นี่ชอบยิงมาสองนัดแล้วนะครับ
ชอบยิง คือผมว่าด้วยความมั่นใจของแมนยูอ่ะแล้วก็ ในช่วงเนี้ย โซชาพลาดไม่ได้เลยนะครับสามคะแนนเป็นสิ่งล้ำค่าแล้วฟูลแลมก็ไม่ได้ฟอร์มดีอะไรขนาดนั้นผมยังเชื่อว่าแมนยูชนะได้นะ
ใช่ครับ
อืม
ครับสัก อาจจะเป็นแบบ สามหนึ่ง
อืมอืม
ยิงสักสามลูกยิงเยอะๆหน่อย
อืม
ครับ ส่วนในในความเห็นของผมนะฮะ คือผมดูจากเกมนัดล่าสุดที่ฟูลแลมเจอกับเชลซีเนี่ย ฟูลแลมเป็นทีมที่รูปแบบการเล่นมีระบบเลยนะ
อืมอืม
โดยเฉพาะเกมรับก็คือตามสูตรเลยหลังสาม แต่ว่า วิงแบ็กสองข้างถอยลงมาเป็นหลังห้า
อืม
แล้วก็ตัวรุกเนี่ยปล่อยให้แค่คู่กองหน้า press แดนบน แล้วก็กองกลางเน้นยืนปิดพื้นที่ เขาเล่นค่อนข้างมีระบบชัดเจนตามแบบฉบับตัวกุนซือของเขา
อืม
สกอตต์พาร์เกอร์เป็นคนมีระเบียบวินัยอยู่แล้วเขาก็ถ่ายทอดสิ่งนี้ให้กับนักเตะมา
อืม
แต่ผมกลับรู้สึกว่าทีเด็ดของฟูลแลมมันน้อยไปนิดนึง คือผมดูตั้งแต่ลูกยิงได้ลูกเสียก่อนที่จะเจอกับเชลซี
อืม
ถ้าเทียบพวกโซนท้ายตารางด้วยกันจริงๆ พวกเขาเป็นทีมที่ไม่ได้เสียเยอะมากเกินไป แต่เกมรุกก็ยิงได้น้อย ผมว่าทีเด็ดส่วนใหญ่ก็ต้องไปหวังพึ่งกองหน้าสองคน ลุคแมนกับคาวาเลโร ซึ่งคาวาเลโรเนี่ยสไตล์ของเขาคือเป็นตัวใหญ่พักบอลชงให้เพื่อน ผมว่าชนกับแม็กควายแม็กควายไม่แพ้ครับ
อืม
แต่แมนยูไม่น่าจะชนะขาด ผมรู้สึกอย่างนั้นคือชนะแต่ไม่น่าจะชนะขาด
อืม
เพราะฟูลแลมเล่นแบบรับลึก ผมว่าถ้าเบียดก็เบียด หนึ่งศูนย์ เลยเอาตัวรอดได้
อืม
อาจจะแบบครึ่งแรก ศูนย์ศูนย์
อืมยิงครึ่งหลัง
เจาะไปเข้าครึ่งหลังแมนยูต้องแก้เกมอัดกองหน้าเติมผู้เล่นลงไปในกรอบเขตโทษเพิ่มเติม
อืม
แล้วก็ยิงชนะได้สัก หนึ่งศูนย์ แล้วกัน แต่บอกอย่างเดียวคือ อย่าประมาทระเบียบวินัยฟูลแลม
อืม
อืม
เขาระเบียบวินัยดีแท็กติกดี แต่มักจะไปพลาดกันเองง่ายๆ
อืม
เวลาพลาดเป็นพลาดแบบความผิดพลาดส่วนบุคคล
อืม ใช่อย่างเกมที่แล้วอ่ะกำลังมาดีๆมีช่วงที่ท้ายๆครึ่งแรกกำลังเริ่มเหมือนกดเชลซีได้นิดๆแล้ว
อืม
ใช่
มันโดนใบแดงคือประสบการณ์ผู้เล่นบางทีมีความผิดพลาดให้เห็นไม่ไม่อย่างนั้นสถิติจะออกมาว่าส่วนใหญ่ออกเสมอส่วนใหญ่ออกแพ้
พลาดเอง อืม
มันเป็นเพราะว่าพวกเขายังยังดีแต่ยังดีไม่พออ่ะ
แล้วอย่าลืมนะครับฟูลแลมเนี่ยเคยเสมอกับลิเวอร์พูลได้
อืม อืม
ถูกไหมแล้วก็เสมอกับสเปอร์ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นประมาทเรื่องของใจสู้เขาไม่ได้ แต่ยังเชื่อว่าแมนยูดีกว่า
ใช่ ผมว่าทีเด็ดของเขาของของทางฟูแล่มอ่ะก็คือลุคแมนที่ที่ความสามารถเฉพาะ
ครับ
ขยัน
ตัวความขยันแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวสามารถป่วนแมนยูได้แต่
อืม
ดูองค์รวมแล้ว แล้วก็แมนยูกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจกำลังอยู่ในช่วงที่ว่าตอนนี้ลีกจะต้องเน้นเป็นพิเศษเนี่ย
อ่าฮะ
ผมว่าอย่างน้อยแมนยูจะสามารถเอาตัวรอดแล้วก็ได้สามแต้มกลับออกมา
ครับ
อาจจะชนะกลับออกมาสัก สองหนึ่ง
อืม
ผมให้แบบนี้แล้วกันนะผมเชื่อว่าแนวรุกของแมนยูยังไงก็น่าจะเอาผ่านฟูแล่มได้
ครับ
นะครับอืม
อ่ะโอเคนะครับจากนั้นปิดท้ายครับลิเวอร์พูลกับเบอร์ลี่เขาได้
ครับมาดูลิเวอร์พูลกับเบิร์นลี่หน่อยนะครับคู่นี้เตะวันพฤหัสบดีนะครับโดยลิเวอร์พูลในตอนนี้อยู่อันดับที่สี่ของตารางแล้วนะครับ ล่าสุดเนี่ยเสมอกับแมนยูไนเต็ดในแดงเดือดมาศูนย์ต่อศูนย์ทำให้ฟอร์มไม่ดีครับไม่ยิงในพรีเมียร์ลีกมาสามนัดติดต่อกัน
อือหือ
แล้วก็ไม่ชนะใครมาสามเกมด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกที่ไม่ยิงในลีกมาสิบห้าปีแล้วนะครับ สภาพทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยมีโอกาสสูงนะครับที่น่าจะได้มาเต็บคนนี้นะครับหายเจ็บกลับมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงนะครับหลังจากกลับมาฝึกซ้อมได้ตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่เห็นภาพว่ากลับมาซ้อมได้แล้วก็คือคอตตัสซิมิคาร์นะครับหายเจ็บกลับมาอาจจะมีชื่อมีลุ้นเป็นตัวสำรองอะไรแบบนี้นะครับแต่พวกที่ยังไม่หายเจ็บหน้าเดิมโชต้าเกอีต้าฟานไดโจโกเมสนะครับ
อืม
ด้านเบอร์ลี่นะครับอันดับสิบเจ็ดนะนัดล่าสุดเนี่ยแพ้เวสต์แฮมมา ศูนย์หนึ่ง ทำให้ตอนนี้แพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับสภาพทีมของกุนซือชอนไดเนี่ยก็จะใช้งานอย่างเช่นไบรี่แฟเรลเนี่ยไม่ได้นะครับมีอาการป่วยนะครับขณะที่ชาลีเทเลอร์ก็มีอาการเจ็บต้นขาแล้วก็ เจมมี่ดันนะครับที่มีอาการฟกช้ำอันนี้อาจจะต้องรอลุ้นเช็คฟิตก็จะมีประมาณนี้
แต่ไม่ใช่ตัวหลัก
อืม
ไม่ใช่ตัวหลักมาดู สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้งสองทีมกันหน่อยนะครับลิเวอร์พูลก็น่าจะ สี่ สาม สาม ระบบเดิมนะครับแต่ว่าที่เพิ่มเติมคือมีโจเอลมาติปกลับมาเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับยืนคู่กับฟาบินโญแล้วก็มีโรเบอร์สันแบ็กซ้ายอาโนแบ็กขวาแล้วก็อาริซงเบเกอร์นะครับเฝ้าเสา การที่ได้ปานติบกลับมาเนี่ยทำให้เฮนโดน่าจะได้กลับมาเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ประจำการตรงนี้นะครับแล้วก็มีติอาโก้มีเคอร์ติสโจนส์ซึ่ง ฮูสกอร์เชื่อว่าอาจจะมีการ rotation อาจจะถึงคิวของเคอร์ติสโจนได้ลงเล่นเป็นตัวจริงบ้างในนัดนี้แต่สามประสานเขายังเชื่อว่าคง drop ไม่ได้คล็อปคงไม่ใช้โอริกี้คงไม่ใช้มินามิโนะ
อืม <laughs>
ฮูสกอร์เชื่อแบบนั้น
อืม
ซึ่ง ก็อาจจะเป็นไปได้นะที่เจนเขาก็ยังคงยึดมั่นในสามคนนี้
อันนี้น่าแปลก คือลิเวอร์พูลเนี่ย WhoScored ให้จัดเต็มมา แต่ของแมนยูตะกี้ให้ rotation
อืม ให้ rotation เออ
อันนี้เอาจริงๆ
อืม
แปลก
เรารู้สึกแบบเดียวกันว่าน่าจะจัดเต็มทั้งคู่นะ
อืมอืมอืม
อืมอ่ะส่วนฝั่งเบอร์ลี่บานวูดเนี่ยคู่นี้ยังไงก็ต้องคอย เล่น คือเบอร์ลี่เล่นลูกลูก direct เนี่ยทั้งสองคนจะต้องเป็น key key สำคัญในการดวลลูกกลางอากาศดวลอะไรกันด้านหน้า
ครับ
นะครับต้องคอยความหวังไว้พวกนั้นนะครับ อ่ะนี่ก็คือ สี่ สี่ สอง แล้วเนี่ยตอนนี้ได้ปีกสองข้างกลับมาแล้วก็คือมีแม็กนิวด้วยนะครับนะตอนนี้
อืม
อืม
อ่ะคิดเห็นยังไงครับ
อืม ลิเวอร์พูลอาจจะพักหลังฟอร์มไม่ดี แต่นัดนี้แหละ ถ้าคุณจะหานัดที่กลับมากู้ความมั่นใจ ก่อนจะเจอแดงเดือดสัปดาห์นี้ด้วยอีกรอบนึงเนี่ย ผมว่าก็ต้องนัดนี้แหละ เจอกับเบอร์ลี่ แล้วก็เบอร์ลี่พักหลังผลงานก็ไม่ค่อยดี ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลอาจจะมีปัญหาเจาะทีมที่รับลึกไม่ค่อยได้ถูกไหมครับ แต่ผมก็ยังยืนยันนอนยันเลยว่า ดูเบอร์ลี่กี่ครั้งอะกองหลังเสียเหลี่ยมให้กับพวกตัวเร็วๆง่าย เพราะเขาเน้นสูงใหญ่โหม่งกลางอากาศดี
อืม
มาเน่กับซาร่าที่ฝืดมานัดล่าสุด ผมว่านัดเนี้ยได้เวลาปลดล็อกแล้ว ชนะได้นะครับ แต่อาจจะอาจจะเสียสักลูกนึง ลูกจังหวะเซตพง
อืม
set play อาจจะโดนบาร์นหรือวูดสักลูกนึง ผมให้ลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง
อืม ตอนนี้เนี่ย เป็นเรื่องของความมั่นใจล้วนๆเลยนะ ผมไปดูบทสัมภาษณ์ของเตียโก้คันตาล่ามา จากหลังจากจบเกมแดงเดือดที่เสมอกับแมนยูนั่นแหละเตียโก้บอกว่าสามแนวรุกของลิเวอร์พูลยังเป็นยอดนักเตะอยู่นะมาเน่ฟิมิโน่ซาร่าเนี่ยยังเป็นยังเป็นนักเตะที่ดีอยู่แต่ว่าขาดความมั่นใจ
อืม
อ่าฮะ
นะครับคือเตียโก้ด้วยการที่เขาเป็นเพื่อนร่วมทีมเขาย่อมเห็นแบบสีหน้าเห็นอารมณ์ในห้องแต่งตัวอยู่แล้ว
คือผมว่าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ตอนนี้ ไม่ได้ต่างอะไรจากติโมแวร์เนอร์ในเรื่องของความมั่นใจ
อืม ใช่นะ
โอกาสยิงง่ายๆในกรอบก็ยิงพลาดได้เหมือนทั้งแวร์เนอร์ทั้งซาร่าฟิมิโน่เป็นเหมือนกันเลยอืม
ถูกต้องนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะถามหาว่าเกมไหนที่ใช้ในการเรียกความมั่นใจได้ดีที่สุด ก่อนจะไปเจอแดงเดือดอีกครั้งหนึ่งไปแก้ตัวในแดงเดือดในเกมฟุตบอลถ้วยผมว่าเกมนี้แหละนะครับเราได้เล่นในแอนฟิลด์ด้วยนะผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยยังยังในยังไงก็ต้องเก็บแต้มไม่ได้นะครับผมให้ชนะสัก
ใน อ่า
สองศูนย์
อืมคือตอนนี้ถ้าดูจากสถิติผมเสริมนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะถ้านัดนี้ยังคงทำประตูไม่ได้จะจะถือว่าเป็นทีมแชมป์เก่าที่ทำประตูไม่ได้สี่นัดติด
อืม
ทีมล่าสุดที่ยิงไม่ได้สี่นัดติดเนี่ยแล้วเป็นแชมป์เก่าเนี่ยก็คือเลสเตอร์ปีที่หลังจากได้แชมป์
ปีสององพันสิบห้า
อ๋อ
อ่า
สิบหก เข้า สิบหกสิบเจ็ด
ดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องหลีกเลี่ยงสถิติอันที่ไม่ดีนะครับแต่ว่าอันนึงที่ผมอาจจะอยากลองเสี่ยงไปตามสถิติอันนึงก็คือเบอร์ลี่เนี่ย ในสี่เกมหลังสุดจบลงด้วยสกอร์ ศูนย์หนึ่ง หมดเลยคือแพ้ ศูนย์หนึ่ง มาสามนัดแล้วก็ชนะ หนึ่งศูนย์ มานัดหนึ่ง
อืม
แล้วเขาบอกว่าเบอร์ลี่เนี่ยเป็นทีมที่ชอบแพ้ ศูนย์หนึ่ง เนี่ยมากที่สุดถึงยี่สิบแปด ยี่สิบแปด ครั้งอ่ะ
โอ้โหเยอะนะ
เอาเป็นว่าในขณะที่ลิเวอร์พูลกำลังเกมรุกฝืดๆแบบนี้แต่ผมเชื่อว่ามันเกมนี้จะเป็นเกมที่ลิเวอร์พูลครองบอลบุก ตามสไตล์แล้วผมว่าผมว่าเบอร์ลี่ไม่น่าจะครองบอลเหนือกว่าลิเวอร์พูลได้ ค่อยๆนวดไป ได้สักลูกหนึ่งเอาสกอร์นี้เลยลิเวอร์พูลชนะ หนึ่งศูนย์
ถือเคล็ด
แล้วมันอาจจะเป็นไปตามสถิติเลย
อ่าเป็นไปได้
ผมรู้สึกแบบนั้น
เออ
โอเคนะครับ
อ่า
โอ้โหเนี่ยสมกับที่บอกเลยจัดรายการพรีวิวยาวทุกที
ครับผม
กระหายน้ำทำยังไงดีนะ
อืม นี่ครับขอบคุณน้ำแร่ธรรมชาติตาช้างนะครับแล้วก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับอ่ะคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะครับกับกิจกรรมของบริษัทไทยบริษัทจำกัดมหาชนนี่ครับก็คือตามภาพนี้เลยนะครับกิจกรรมช้าง Soccer School สองพันยี่สิบ นะครับเป็นการเฟ้นหาเยาวชนฝีเท้าดีครับเข้าแคมป์เก็บตัวทีมชาตินะครับเพื่อเดินทางเข้าสู่เส้นทางของการเป็นนักฟุตบอลอาชีพเราจะจัดกันทั้งหมดเนี่ยสี่สนามสองสนามจัดไปแล้วก็คือโซนภาคเหนือนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์มีน้องๆสนใจเนี่ยเจ็ดร้อยคนแล้วก็ที่ตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจัดไปแล้วที่นครราชสีมาน้องๆสนใจเนี่ยแปดร้อยคนอีกสองโซนที่จะจัดก็คือโซนภาคใต้นะครับที่สุราษฎร์ธานีกับโซนภาคกลางที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าทางฝ่ายจัดเนี่ยขออนุญาตเลื่อนไปก่อนเนื่องด้วยสถานการณ์ของไวรัสโควิด
ครับ
สิบเก้า นะครับผู้ปกครองแล้วก็น้องๆหนูๆเนี่ยติดตามรายละเอียดได้ที่ Thai Bev Thai Talent Fanpage แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเบฟไทยทาเลนต์ ดอท คอม ก็ได้
ครับผม
นะครับ
นี่ฮะ น้ำดื่มตาช้างของ
อ่า
เออ
เรา
อ่าขายหนังสือสองเล่มนะครับอ่าไปเริ่มกันที่เล่มไหนก่อนดีเอามาราโดน่า
อ่า นี่
มาราโดน่า
เอาเล่มนี้ก่อนนะครับเทพเจ้าลูกหนังดิเอโก้มาราโดน่าเอ็กซ์ต้าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทบันทึกทุกความยิ่งใหญ่นะครับของดิเอโก้มาราโดน่าตั้งแต่ตอนเริ่มต้น จนถึงวันที่เขาจากโลกนี้ไปแต่เขาก็ยังคงเป็นตำนานนะครับดังนั้นเล่มนี้สั่งซื้อได้ทาง Siamsport ช็อปนะครับ add ไลน์
อืม
แล้วก็ คิว อาร์ Code ตามที่เห็นในภาพนะครับรวมไปถึงเล่มนี้ด้วย นะสำหรับหนังสือของพี่ลิตเติ้ลโจนั่นเอง
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องฝากไปด้วย
อืม
ยี่สิบสามปี
ยี่สิบสามปีนี่
in England ลิตเติ้ลโจรวบรวมประสบการณ์แล้วก็
ครับ
เขาไปอยู่ที่นั่นมา ยี่สิบสาม ปีอะพี่ลิตเติ้ลโจอะมีเรื่องเล่ามากมายที่สนุกสนานมากอยากท่องโลกไปพร้อมกับพี่ลิตเติ้ลโจก็เล่มนี้หนึ่งร้อยสามสิบ
ใช่
บาทเท่านั้น
อ่า
ถูกต้องเลย
Siamsport ช็อปเช่นกันนะครับ
นะครับฝากไว้ด้วยครับนี่คือทั้งหมดครับของ
ครับ
Siamsport เจาะประเด็นในวันนี้ยังไงก็รับชมสองช่องทางเหมือนเดิมนะครับ Facebook กดไลค์กดแชร์ YouTube กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับจะครบ เจ็ดแสน sub แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวรอโควิดหายเนี่ยไว้เรามา meeting กัน
อืม
นะครับอ่ะก็ลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้เข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ